เธอ
ครับ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
สวัสดีครับ ผมน้องโยโกะครับ
หยองเธอจะมาแกล้งพี่ไม่ได้นะหยองหยอง มันแกล้งฉันลาชุดเตี่ยวคือหัวคักเตี่ย
สวัสดีค่ะ
ว่าผู้ใด
พี่โยโกะ
เอาปากกามาวงเลยเหมือนตรงไหน
เหมือนจริงๆเจ้ามาเล่นหนังกระโบแล้วเรียกเขาว่าเป็นแมน
อ๋อกูมาสูนเถอะสู
ใครๆเขาก็ว่าพี่โยโกะพี่โยโกะ
ฮะ
เจ้าได้ถามจ้าจ่าว่ามันยกโกคือเห็นมาเล่นหนังเป็นเมืองดีๆแล้วแมนท่ามึงเอ้ย
ฮะ อันนี้ อันนี้ผู้จัดการพี่จินนะคะ
ที่มาเล่นเป็นแม่หมอแหม
ตอนนั้นยังไม่รู้จักพี่โยโกะเลยนะ เอาตรงๆหรอ
หนูหูแล้ว หนูเลยว่าป้าจนได้ถามจ้าจ่าคือได้เอาไม่ยกไม่ยกโกมาเล่น
ทักทายใหม่ ทักทายพี่ใหม่สิ
สวัสดีครับพี่โยโกะครับ
โอ้ยยังวะเลยแต้วถ้าแต้วจะแกล้งแม่ขนาดนี้นะยูกิสวัสดีค่ะ
ยูกิหรือยูริ
น้องยูก
เออิเอินถืออยู่
น้องยูกิเอ๊ะ